นี่สุดท้ายก็ปิดครับสักพักหนึงก็
ปิดหม้อไว้
สุก
บาดเอาละ แสดงว่า ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้คันได้ปิดฝาแล้วมันสิใกล้สิสุกแล้วตัวนี้
เพราะว่าเฮ็ดให้มันละอุมัน
มันละอุ
ละอุไฟ
โอ้ พ่อครัวตัวเฒ่าอันนี้เราเป็นพ่อครัวตัวนี้
อยู่บ้านครับบางทีก็เหงาคือกัน
อืม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้แม่กิน
เหงาคือกันหมู่พวกก็เที่ยวโทรมาหาหลาย อยู่เมือง
อืม
กรุงเทพเมืองหน้า
เออ
กรุงเทพจะโทรมาถามว่าเป็นจังไดจังไดก็บอกว่า พออยู่ได้อยู่ อายุก็ หลายแล้วก็เลยอยากอยู่บ้าน ปลูกเกษตรกรผสมผสาน
อืม
มาปลูกผักปลูกพืช กันหนีจากโควิดน้ำแน่ล่ะครับ ก็เลยลงมาอยู่บ้าน
หน้าก็เตรียมไถไว้แล้ว
หน้าก็ไถไว้แล้ว
เตรียมจะปลูกผัก
ปลูกผักปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด เฮ็ด เกี่ยวต่อแล้วก็ไถไว้เลย
เอาหญ้าตายก่อน ไถกบหญ้า
ไถกบเนี่ย เดี๋ยวข้าวโพดมาลง
นี่ครับใส่เวลามาโดนนี่ครับมันก็เดือดโอ้ครับนี่
โอ้โอ้ยหอมหอมหอม
ครับ หอมหอม เดือดเลยครับเดือดเห็นเลยแบบใส่ฟืน
สุดยอดสุดยอด
สูตรคนละสูตรกับ เชฟแบงค์
ฟืนก็หาเก็บเอาน้ำ บริเวณหน้าเลยนะครับ บ่ได้ลงทุนอีหยังเลย หาเก็บอันใดที่มัน เสาที่มัน หมดสภาพแล้วก็เอามาใส่เป็น
เสาจวน
เสาจวนมาเฮ็ดเป็นฟืน
โอ้กันอยู่โดนนี่เหล้าเบิดเป็นลังตัวนี้
เสาจวนก็เกือบเบิดแล้ว
เสาจวนน้ำหน้าเนี่ยหมดสภาพก็จับมาเป็นฟืนครับบ่ได้ นั่นก็เอาไปเปลี่ยนเอาต้นไม้ไปเปลี่ยน แบบง่ายๆครับ คั่วได้คั่วได้ไหนก็ใส่ได้เบิดเลย
สุกไปเนี่ย
ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
ดิ
นี่ใกล้แล้วเปื่อยแล้วนี่เนี่ยเปื่อยแล้วนี่ครับ
โอ้
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วนี่
อ่อมปลาไหลครับพี่น้อง
ใส่ไฟกันแน่นอน
เปื่อย
อ่ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนกินเนาะ